กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับไอซ์เฉลิมศรีนะครับผม ใครครับใครว่าผมเหมือนพี่โป่ง ผมไม่ใช่พี่โป่งนะครับผมบอก costume ไปแล้วว่าผมจะมาแต่งแบบแน็กชาลี หวยมาออกที่พี่โป่งเฉยเลยนะครับวันนี้ผมจะมาแจกสูตร ว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยสามารถผสมกับกาแฟได้หรือเปล่านะครับผมวันนี้เพราะน้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นผลไม้เหมือนกันกาแฟก็เป็นผลไม้เหมือนกันนะครับเราจะเอามาผสมกันดูซิว่าดื่มได้ไหมลองดูครับผม step แรกนะครับผมจะเตรียมน้ำมะพร้าวไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะครับผมนี่น้ำมะพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเสร็จแล้ว เราจะเอาใส่แก้วรอไว้เลยนะครับพร้อมเนื้อ ป๊อกโอเค อย่างที่สองเราต้องมีกาแฟใช่ไหมครับนี่ครับผม วันนี้เราจะใช้กาแฟคั่วอ่อนนะครับ เหมือนเดิมสกิดกาแฟให้น้อยที่สุดนะครับผม แถมเลยครับ ปึ๊บ อ่าหลังจากนั้นเราจะมาเตรียม เราจะสกัดกาแฟทั้งหมดหนึ่งช็อตหกสิบมิลลิลิตร หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำเชื่อมขาวนะครับสองปั๊มก็คือประมาณยี่สิบมิลลิลิตร ลงไปในน้ำมะพร้าวเลยนะครับ เตรียมมาไว้ผมจะเอาน้ำแข็งใส่แก้วเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการแยก layer หลังจากนั้นรอกาแฟครับตามด้วยกาแฟหนึ่งช็อต นี่ครับ แยก layer เรียบร้อย เราสามารถตกแต่ง นะครับผมให้ดูน่ากินนิดหนึ่งนี่ครับผมซื้อน้ำมะพร้าวมานะครับก็จะมีเนื้อกับเนื้อน้ำมะพร้าว ตกแต่งไปข้างบนได้นะครับนี่ ปึ๊บ และหลอดเหมือนเดิมนะครับ โอเค ชิมกันดูครับ บางคนจะคนหรือไม่คนก็ได้นะ อืม ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ไม่บอกมาขอบคุณครับผมสวัสดีครับ